สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดียามสวยๆกำลังเตรียมตัวสิไปโรงเรียน เบิ่งลูกจะเฮ็ดแต่แม่ สบายดีปะลุงเอาไว้ อ่ะนักเรียนทำความเคารพ ปิ่นหนามาเบิ่ง เตรียมตัวไปโรงเรียน <laughs> ปิ่นหนามาลูก สบายดี เอาไว้ลูกล่ะคนเก่ง โดยบักหลาคนเก่ง ไปย่างไปถ่ายอีแม่อยู่รถ <laughs> ไปโรงเรียนพี่น้องพอยังทันมาแต่ตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวหน่อยสิไปโรงเรียน
จะยังกดไม่ให้อ่ะ
ใช้บังคับทาแป้งบ่ นี่ใช้เบิ้ง <laughs> เบิ้งแม่ลูกให้ โอ้ยทาแป้งเอง <laughs> อาบน้ำแปรงฟันเตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้อง เมื่อนี้ไปจำหันอยู่วัดก็เลยสิไปสวยแหน่พี่น้อง
แม่ไป
ฮะ
ไปไป
โอ้ยแม่ถ้าได้หนุ่งเสือแขนยาว แม่ไปนุ่งเสือแขนยาวก่อนเด้อ
อืม
อีแม่ไปทาแป้งก่อนอีแม่ท่านได้ทาแป้ง
ไม่ค่อยจะจะเป็นไงเด้
ฮะ
ไม่จะเป็นไง
บางครั้งสิไปทาแป้งให้วาย ทาแป้งให้อีแม่ วาย อีพ่อก็นานมาแท้สวยแหละ จะน้อยหมูมาเห็นงานมาเผื่อกินข้าวอาบน้ำ
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่ขึ้นทาแป้ง ขึ้นมาคันสิขึ้นกะ นักเรียน สนุกไหมไปโรงเรียน ฮะ บางครั้งมีหมู่หลายบ่ลูก ฮะมาบอกป้าลูกมึงดูหามีหมู่จักคน
ไม่เยอะ
มีเยอะขึ้นมาลูกมันสิโตขึ้นมา มีหมู่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว้า
ฮะ บางครั้งมีหมู่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
มีบูโด
มีหมู่เยอะ ม่วนบ่ลูกไปโรงเรียนน่ะฮะ
มวน มวน
แม่ครูพาเฮ็ดแนวใดแหน่
พาเต้น
พาเต้น โอ้ย บางครั้งก็เต้นบ่
อืม
เต้นแนวใดฮะ
ที่ไหนที่แม่ไปที่ไปลงแม่ไปชง
อืมให้แม่ไปชง
อืม
แม่ไปชงโรงเรียนบ่
อืม แม่มัว
ไปส่งแล้วให้แม่มัว
อืม
ว้าย
ไม่แม่ไม่มัว
เบิ่งเบิ่งนี่ลูกมังหยาบ่นี่นะ
แม่ไม่มัวแม่ แม่ไม่มัว
ไม่เมื่ออยู่เผาเอาบังหำบ่
อืม
บ่
อืม
ไปเลยให้แม่อยู่เผาเอาบ่หรือให้แม่ไปส่งแล้วให้แม่มา
อืม แม่คิดมาพุง
ให้ไปส่ง
อืม แม่ไปแม่แม่มัว
ไม่เมื่อไปเผา
อืม อืม
ว้าย <laughs> กะสิบ่ได้คอยลงคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง สิได้ถ่ายแต่คลิปไปส่งไก่น้อยไปโรงเรียนนี่แหละเพราะว่า อนุบาลบ้านเฮาพี่น้อง คุณครูเพิ่นก็หับฝากพี่น้องหับฝากแต่ว่า ไก่น้อยนะฮะกลับไปเนาะฮะกลับไปแรกๆ ก็เลยจำเป็นต้องเฝ้าซะก่อน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องเฝ้าเนาะต้องเฝ้าให้ลึงให้ลึงหมู่ให้ลึงแม่ครูก่อน ยังปลาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังน้อยเนาะ ยังน้อยแห้งฮะกะสามปี กะสิเป็นแบบเป็นแบบอนุบาลแบบบ่ได้ เฮาบ่ได้เสียค่าเทอมเนาะพี่น้องพี่น้องเว้าง่ายๆเนาะ บ่ได้เสียค่าเทอมแพงนะแบบ เฮาไปฝากเลยกะ เสียดำ คันสิป้าให้เพิ่นกัน ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยทางได้นะเนาะ
ยังงงอ่ะ
คุณครูเพิ่นก็เบิ่งให้ดีแต่ว่าเฮาต้องเฝ้าซะก่อนเพราะว่า เด็กน้อยมันหลาย ย่าน ย่านหมู่บ่ตีก็ย่านไปตีหมู่อะไรพี่น้องเอ้ย
เอ๊
โอ้ย
ะ
ถามปลาลุงบ่ถามปลาลุงดู ผมหล่อไหม <laughs> มึงห้ามหล่ออยู่ บ่หล่อว้าย หากลับไปฝากพี่น้องบ่ทันได้จากป้าเนาะ ไปเฝ้าสะก่อน เพราะว่าแบบว่าเฮาบ่ได้ฝากเบิดมื้อหันเด้พี่น้องเนาะ แบบฝากเบิดมื้อก็มีพี่น้องกินอยู่นอนนำคุณครูนะแต่ว่าเฮาต้องได้จ่ายค่าเทอม เทอม ต้องจ่ายค่าเทอมเดือนละพี่น้อง
เจ้าช่วย
แต่อันนี้บ่ได้จ่ายเนาะบ่ได้จ่าย
ไม่ใช่ช่วยอ่ะ
โดยโดย
ไม่ใช่ช่วยหยุดออก
นี่เด้นี่ท่าอันนี้นี่ลูกนะ
มา
ทาวัชรินใช่
ใช่ใช่อ่ะ
เฮาบ่ได้จ่ายค่าเทอมอันนี้ตอนเพลก็กลับมากินข้าวอยู่เพื่อน แต่ว่าไก่น้อยนั่นไปโรงเรียนสองมื้อก็นอน <laughs> นอนสองมื้อพี่น้องมาแล้วบ่ไปนอนเว้น
ไม่ใช่จ้าจ้า
มาเลยนอนเว้นฮอดบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแลง เอาไปฝากพ่อลึง แม่ครูพ่อลึงหมู่พี่น้องปีสิมาใหญ่กว่านี้กะ ปลาได้เนาะบาดนี้ อันนี้ยังน้อยแฮง อันแม่ครูเพิ่นก็บอกให้ป้า ไปเมื่อวานนี่แม่ครูเพิ่นก็บอกว่าเมื่อโลด หากเวลาออกมา พักผ่อนให้เด้พี่น้องเข้าห้องออกแล้วออกพักผ่อนย่านเพิ่นไหหา ยังบ่กล้าป้าให้
แม่เฮ
ดนๆไปซะก่อนบ่แน่เนาะพี่น้องบ่แน่บัดเกี่ยวเขาจะว่าเฮาเสียไปปลาบ่จัก
ด แม่ แม่เฮ ด แม่เฮด
โดย นั่งเซยอีกเจ็บหัวเข่าบอกแม่ครูว่าเจ็บหัวเข่าว่าซั่น
นางบอล นางบอล นางลงนางเป็นระเบียบ ไว้หน้ามาตั้งพี่
อืมนั่งไปมันก็ไม่หลักไปนั่งไหมลูก
ไว้หน้ามาพี่ลูกไว้มาพี่
โอ้ยโม่ก็มานั่งแล้วหมู่ไหม
ลงไปนั่ง
มาไว้ไว้แม่จะนั่งอยู่
ไว้หน้ามาพี่ต่อไปแม่เราจะเรียนกิจกรรมหยัง
ไว้ไว้ไว้ คนเก่งได้ไหม ไว้ซากูจะพาทำอะไร
ต่อไปแม่เราจะเรียนกิจกรรมหยัง
ระวังนะ สลัดมากมันคือคือ
กิจกรรมเคลื่อน ไหวและจังหวะ แม่นบอ สาวครูจะพาพวกหลานเคลื่อนไหวประกอบเพลง
ไปนั่งไว้
เพลงหยังพวกหลานเล่นเพลงหยัง เพลงหยังก็ เพลงหยังพวกหลานเล่นเพลงหยัง เพลงหยัง
มานั่งอยู่นี่ไว้ลูก
เพลงดังๆมันมนมันมนเพลงโรยแตน ออกมา ไปสิพาหมู่ออกมา
ไปนั่งนะแม่ลูก
ออกมาน้ำห้อยออกมา
ไปนั่งหมู่ไว้
ใหญ่เลยขนาดน่ะน้องนะนั่งอยู่นะ
น้องนั่งก็หมู่ก็หมู่
มาเห็นเพื่อน
อืม
หมู่รุ่นเดียวเขาขึ้นไปปหนึ่ง
ลุกขึ้นมา
อืม
ที่แล้วก็มาส่งให้นางเฮียนน้ำลายเถื่อละหมู่
เพื่อนเด้อเบิก
เออโอเทวดาข่อยสิเห็นข่อย
เอาห้องเรียน
งานแม่ก็ดื้อ
โย ตึงตึงโย
หนังน้อยๆเขาจะก็เป็น
ถึงบ่ เอาลุกขึ้นประกอบฟังกัน
ไปนั่งน้ำหมูไว้ลูก
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นในไกล
นั่งนั่งนั่งมึงก็เพิ่นเจ็บหัวเข่าแล้วเห็นได้
ลุกขึ้นในไกลอย่าหยอกกันอย่าหยอกกันไว้หนาพี่ไว้หนาเห็นน้ำซาคูเด้อเห็นน้ำซาคูเด้อ แตนแตนแตนกับโดดอีแตนหมุนพวงมาลัย เลี้ยวขวาแล้วมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมาเลี้ยวซ้ายหมุนพวงมาลัยเลี้ยวไปเลี้ยวมาโยตึงตึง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 เพลงยังอีก เพลงนะ เพลงยัง เพลงกระต่าย เพลงกระเต่า นี่เป็นเพลงกระเต่าผมว่าได้มันเพลงยัง อ่ะเพลงแล่นเอาแล่นแล่นแล่นหัวเฮาแล่นออกกำลังกาย
ยืนเฉย
ถ้าพ่อลูก
ตัวไว้เพื่อเฮา ร่างกายเพื่อเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงเจ้าแดงแดงแดงเจ้าแลแลพวกเฮาหายใจแข็ง แข็ง แข็งแรง
ลูกไปนั่งน้ำหมูไปเห็ดน้ำหมู
เพลงยังอีก
มาเผามันลึงก่อนบ่พามาแห่งบ่มาจักดิ
เพลงบนโต๊ะเอาบนบนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง
หนังดูเลยเนาะ
ให้คอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกให้เรือสักเป่าออกมือข้างหลัง
<laughs>
โอแม่งยัง โอแมงจี จีนูนจีนูนคือต้น เกียบต้นเกียบต้นมะเกียบ
คักแล้วลูกแม่คู่เพิ่นน่ะ
อืม
ลูกมันได้นี่นะ
เออ
น้อยๆนี่นะ
ไปออกมาผ้ามือเวทออกมา
ปาน ไปเอิ้นเอาเข้าผู้
เอาเพลงยัง เอาเดินลงมาเอาฮะ
แล้วทำไมลูกไปนั่งน้ำหมูนะ ไปนั่งอยู่บ่เห็ดกะปะ โอ้ยอีนกสิบ่ซื้อโลดงามให้แล้วเนาะ